و, เอาไปยังไงนะพี uh, shoe, ่น้องเอาลุงแก้วไปยังไงนะลองจอยไปงจอยนะเบสเฮ้ยไปเป็ยังไงนะเปยังเกิดอุบัติเหตุบ่ละเป็เจ็บเหโอ้เลือดจนออกต่อเดืบจนออกพี่น้องเลยขับรถก่อนขับรถก่อนไปช่วาช่วยขับรถขับรถขับรถมาเจ็บแหงได้นี่เล็บจนออกได้นี่อื เอาไปเนี่ยคิวว่ายมไหขนมานเีน่นี่นี่นี่มันมาถือขึ้นอันนี้เออเจ็บด้นตีเล็บออกได้นี่เล็บเงึงน่ะเออเจ็บเหล็บเงงเลยไทอนเ้าเป็นเอาไปนั่งอไป่น้ำนะเอาล่างน้ำก่อนมีน้ำเกลือให้ดีได้น้ำกน้ำเกลือล่ะ้มน้ำเกลือละ่ะไปน้ำเกลือไปอยคนพอนนเล็บ็่ มันบ่อแนั่นดอกเนาะบันเป็นเล็บสอนเล็บเนนาด้วยบอมันเงืงแน่เอเอเอาน้องใเอไปยนะพ่้องเอา้ลุงแกไปย่างกะน้องจจอยได้หเ่งกันนะ เหมือน oh, yeah. oh, ันเกิดบัติเหตุบ่ล่ะเจ็บเหอ้เลือดจนออกต่อเด็บจนออกพี่น้องเลยขับรถก่อนขับรถก่อนอยู่ที่เมื่องชวดขับรถขับรถขับรถมาเจ็บแหงได้นี่เด็บจนออกได้นี่อือ่าไปยังคิ้วว่ายำไปไปอย่างคิ้วไปยังไปยังคิ้วนี่ยำยำยำได้เลยวินมัน เอาหน้ามาล่างเน่น้องอะนะอหน้ามาล่างก่อนมันเปื่อนนดค่ะโอ้มันตำาไยมันตำเลยมันอันนั้นมันตำเลยมันเชื้อล้างหน้าก่อนวะไดค่ะไนี่นี่แล้วนี่นี่นี่มันมาถือขึ้นอันนี้เอบเล็บออกได้นี่เล็บเงงน่ะเอ็บเง็บงงเลย ทอลบเท่าไไปต้ามาเอไปน้ำคอด้น้ำนะเอาล่างน้ำก่อนมีน้ำเกลือให่งดีแด้น้ำเกลือล้างไน้ำเกลือแล้วนะไปนั่มน้ำเกลือไปมอยคนมอหนเล็เปลยวคุมันบอกนั่นดอกเนาะมันเป็นเล็บซอดเล็บเน่าได้ปลอืมมันเงืงแน่เอ้ยนั่นโอ้น้องจ้อยกอดอีกแล้วยังกันนะ

แห่ขอกบอนเดียวกันเลยเนาะนะพี่น้องไอ้เนาะเดียวอันเอาแห้เอาแห้เอา,เอ,าอันนั้นอ่ะงั้นเดี๋ยวยับรถก่อนเอารถไปจอดจะพุ่นก่อน,อไ,ปอน,อนไปได้ไหไปได้ไหลุงแจวรถจี๋หลงกันไปได้ไหเอาบุษันเดียวพี่น้องไอ้เนาะ อ,อ่เกิดเรื่องขึ้นจนไดนะ้พี่น้องเนาะตัวเลือดอ,ออกเลยหมูแก้วรถต่ำแน่นะพี่น้องเอ้ยเนาะรถต่ำแน้มเลยเจือกเลยลบ แห่นัฮนแห่นะให้เขาทอกดูหันก็ได้ฮะสั่งแห่กับปูนนะพี่้องเลยปูนลงใช้ปูนอะ่ะปูนก็เอาลงกล้องตารางนี่ทอกอยูอ่เนี่ยก็ได้นะมันทอกง่ายนะ

xe này đó sư หาเซนว่นี่แม่เละคนเราสาีหาตัวเจ้าาห้กเนาได้ัหาเซนจ้จะอลายยู่่สีพอจะพอเนมันตายไดสิเด้หถ้าถ้าเบิ่งบัตรทอกนะเนาะบัตรทอกมันกา คือสีลายอยู่ที่เนาะพออยู่ดอกเล่าถือเสื้อผู้ถือบ้แมนบอสเซียนอันนั้นเดชื่อเทคานเออหากมาเห็ดเวียกใหม่บอจะนี่นแหละเป็นทับใหม่เนาะเป็นเป็นน้ำมาวานอยู่เชนูเอ่อมามาอยู่นับเพิ่นบอกินอยู่กับเพิ่นบอกินอยู่กับเพิ่นเพิ่นไหนมือทรายเจ้ามันกลางนี่อันนี้ก็ซอยมันจะได้อยังไงลงเวียกเออซอยคนที่ซื้อบอมีคนขับรถให้เพิ่นเนาะ ตะเก่งนะกบูโจแล้วไปใส่เนาะหอหนาพันเนาะตะแคกบอพอดีเก้าแสนเด้อเป็นบออยู่บอพอดีเก้าแสนรวมกันไม่มีจ้ามาเลยหรอฮึ nào thọc luôn bạn ถอดเ<อ>ลยสองนี่เ,เานาะถอยเลถอยไปอีกก็ได้น้อยนึงถอยข้าไปอีกน้อยนึง่งอนะนะโอเคโอเคอ้าเห็นรถบัดน,นี้ เรียบร้อยหาเศนมึงแน่หาเศนะเออฮะหาเศนพี่นาะสะพอตีหีนไ่้หาเซนะ ก็านได้ช่างพูดก็มาเนได้ได้ดเ,เต็นเนื่องมันเร้โปิร์เนาะส่ันเป็นยเขาเขาเขาซื้อแต่หาเศษมันมันบวกพอแค่ละมันเพิ่มเงินบาทพี่น้องเลยเนาะอ่ะเดี๋ยวจ่ายเงินเพิ่นก่อน งินนพนเลยอะ่ะมันกันเดอส่งเซนจะมีสามสิบบ่ทอนไม้ข่อย นี่คือเก้าแสเนาะขอจ่ายเป็น9000แสนหลายพันบาทนี่ไรหกหกแสนสามคนเบาคนนอกก็ผ่อยแล้วหกแสนสามครับสองแสนห้าเป็นแปดแปดแสน แปดสิพันังเหลือส0า0พันเดี๋ยวขอจุเมื่อไรชเว์เพิ่นบอกเพิ่นเด้ออ่าอ่าน้องเน,น,น,นาะตัวจ่ายเรียบร้อยอ่ามากลับมาทางเฮือนของน้องจ้อยพี่น้องเลยมายัางที่นี่ไปย่อรถขึ้นกัดล่มน้ำน้องจ้อยาใช่จ้อยอ่าเล่นไปย่อมันเป็นอะไรคือล่มน้ำกินี่ ลมไปลมถือลมเนาะลมแหง้งเยอะลมแห้งขนาดเทายังบริทีกไปทางใดซ้ำพากันเฮ็ดฮอดใส่แลยนอกจ้อย,ยพากันเ็ดทอดใส่เลยบนบังโบกสบายดีเ้ยสบายดีแม่กอยปูเนานะน้นองดาวกับมาเลยบ่ อก็มาจากการเฮ็ดธ uh, uh, ุรก uh, mm. hmm. oh. ิจแหละพี่น้องอ่าต้นน้องดาวเฮ็ดธุรกิจใต้ดินไรต้นต้นบ่อ่าปลูกมันมันอยู่ใต้ดินเด้อ่าสบายดีเด้อประชาคนเด้อเหอสบายดีอืมได้พี่เด้อคนนั้นยังไ่ถึงอ่าให้ทางในไม่ได้บอ โอ้ยปลาโชคมาทางพี่บ้าแล่อไอ้คนนี้เซียนเด็ก็เก่งแต่เก่าร้องคนนี้พี่น้องจวดจ่ดแต่เก่าร้องน้องสายลาเลยอืมเจ็บพ่อกันหักแล้วก้อนมูือเราคนน่ะ ลังใบเนาะใบย่อนขลังใบได้ไงใคยี่ใบเสืออ้ชื่อเนาะลูกเสือไอ้ชื่อทางในนี่ด้ของไยทางในนี่ยอง๋อพักเบกิิน้ำอ่อ เดี <ừ> ừ ừ ๋ยวดีครับก็ตัวได้ไวครับก็ได้ไวก็ไวกว่า <five> บ่กว่าโกบ่ฮะ คือได้ยินเสียงยนนี่นี่เป็นอะไรยิบยิบบอใส่ใบใส่ใบยาคิวกันแล้วเนาะมึงบอกมึงสนุกสนุเดียวนึงมันเงี้ยจึ๊กไม่นึงเลยเชี่วเนาะโอ,อะ้ไปทีแรกก็คิดว่าชิมเฟอร์ชิบช่บเจ็ฟยังวันนี้มึงตีนมันเลือดออกอะไรของมา <c oughs> ขนาดว่าแบบเขาบอดี้คีได้หนิเนาะ <c oughs> ว่าล่มตอนเขาขี่เห <c oughs> โอ้ย <c oughs> กำลังนลังดิบอย่าเดียวล้งชอ,อ,อกับแล้วกินนี่แล้วคอยลดแกลังปิดก,กล้องลดนวว่วง <c oughs> แล้กุ่มเอา้าอีกแล้วอ่ะ น้องจ้อยไปซอยกันลงมแล้วมีน้องจ้อยตัวตัวเทนวะโอ้ยเนาะเออหลุดลงหลามมุ่นอีกทำอะไระวังได้พุ่นอะอีหลังเหรอหลุดหลุดหลุดเสือแตกอีกแตกอีกแล้วบ้านะแตกเสือแตกเก้าเสือหลุดเมื่อนแตกแต่เก้าว่าแตกไหมแตกแล้วฮะ จะคลองว่าฮะบานเอ้าบาทเห็ดแล้วนะบาทนี่นฮะบกได้ลมฮะได้ลมน้องจ้อยก็บอกอีกแอ้วชิปเป็นชักบิดมึงเชื่อเราเห็ดยังโบแตกก็มีได้เมื่อน้องจ้อยบ่อบาทเดียวจองเชื่อได้ลมลรงงานหได้ไหมบาทเนี่ยโอ้ยจอมโอกรลมเนาะอ่าไปซรอยพ่อกันล้มแล้วอีกคนกันรอขึ้นไม่ได้เลยมันล้มเลยมันลมเนาะไปพุ่นลอยอยู่ทางนี้ เมลมฝักเนาะเอาสร้างอะมาให้เรียบร้อยเลยแห่กระปูนฮะเอาเล็กเจะรพ่ได้บอกเล็กบอพ่อปพเล็กมาแล้วบอเล็กเล่อ้ยเสียแยวเลยนีผู้ไรสีเอามาให้บาทนี่น้อยเราเสีมาให้บ่น้อยเลี้กระเทียวฮะเนอะเช่นเทไรอะนะเช็ดสุกอะไครับหรย เขาจะมีเบอร์จะโทรถามเรถให้พ่ไปซื้อน้องจ้อยบ่เอาปากแกได้เขาต้องให้ผู้ใหญ่แน่เนา้อวอจ้อยช่วยใจลบแล้วใจลบแล้วบอยากรถเข้ามาทางหลังยีบอให้ให้ผู้ใหญ่ให้ผู้ใหญ่ก็ได้ให้ผู้ใหญ่ไปซื้อคนคนนึงก็บแทบรถคนนึงก็ดึงให้ผู้ใหญ่ไปซื้อเลอะตกดลไยยางลากแบบเลอะม้วนมืนไปเตะเขลายเตอบ์โบเลยเสียอีกจากเช่น ประมาณ8เซนโัดเซนน้องติดแเนาะ4เซนบก4เซน4เซนเซนยังเหลือ2คนเเหลือ2คันบเหือตัวควยกลางไม่ซอได้แ่งควยนี่ควยนี่ได้เอ้องมเบดแล้วบได้อ้อมบดนะอ้อมเพื่อนนะแล้วบได้อ้อมไปเปไปนหงองไปเดียไดยาดโอ้ยขัจะบอกให้เขาเอามาให้ได้ดีเนาะ

พี่เอาไปนี่เนาะมันจะงามเนาะอดินเข่าเลยเนาะมันก็อยู่แล้วป่าชันนี่เนาะไม่เลี่ยๆไม่เลีไม่เลี่ยพอดีแล้วพอดีแล้วอนพอดีแล้วพอดีแล้วเร่าเามนแมนแมนกตันกอตลาดอรงเจุดเท่้ยบ่าันกะ จังว่าบที่ซื้อมาซ้ำประจัก์แห่น่ะคน,นะแห่หาแชนได้น่ะน,น้อยเดยเิอนให้สำนักเดิอนไรเครือข่ายมันลดเพิ่นเพิว่ะสันกะพอดีแล้วทํารทำงงมาเอาไปเทพื้นเทก่อนวอเทียไรเด้อเงิมันเทข้าวมวเทกันไไอีกเออไม่ได้น้อไม่้ม่ ไม่เล่ฮะเอาเทเด็ดตนี้เด้อเทไปแต่นี้ตรนี้ไปจัดยใหญ่นแมนแนแมนักกน่นแนี้ยนานีิาก่อน่สท่าก้น่ว่ามันจะง่ายง่ายกว่าเทีิออกไปท่าอยู่นอกทาอยู่นอก เขาก็เคยเห็นเขาเห็ดเขาทาก้นประตูทาแล้วเขาตั้งไว้ก่อนได้แต่ต้องเขาต้องทาอยู่เทึงบ่หรือว่าเพราะว่าเพราะว่าเมิพุนลมเล็มมาได้อยู่อยู่ต่ำได้เพราะว่าสีมันบร่ได้แห้งก็ได้เขาทาเนาลุงเนาะให้เป็นส่งห้สีหมอีกเนาะบมคือสีเขาทาทาปูนเะเป็นอะไรน้องน้ำเขาเขาขาดการมาวมื่อเดือมภนเขาอะ คาบเศร้าจะเต็มเลยจะคว่ำอยู่เนาะมอนี่เนาะดีดีดกว่อ่อยนะน<อ>ะไปได้คู่เอาน้องอุดนอมเว็ดซอยแมนโอ้โอบอกับอันเฮาบอกสอนเต้าหน่อยเลยคำพังแต่พังเลยเนาะเป็นคือน้องอุดก็เห็นซาโถมหมดทุกเรื่องเลยมาอยู่น้ำปานน่าลุลุงเลยอันนี้เด,<อ>ดยพอมาเป็นไตเสต่กอยังงั้นไงโอ้มาเป็นไตเสต่วีซ่ายังไงนะวีซ่ทหารพม่าพม่าเราอยู่มานอนคือกันนออยู่น อ้าไปสามมือสามมือเลยกับมานอนสามมือมีแห้งเลยกัไปอีกไปต่อบระเด็นังนี่จะเป็นอะไรบระด็ิศบ้านพันเมืองบอกจเห็นบุ้งชิงกับห้าจจมีเนียกัเอาใจเจ้าเออเรย่งกับเสียงต้องเชียงใหมเ่องกับวกพวกไว้ันเาไปเชียงว่าแพ้กันเห็นกันเรียบร้อยเรียบร้อยอืมยเียบเย เนาะเบิดหนึ่งเนี่ยหนึ่งเดียวเมียส่งทอนึแล้วหายมากว่าชิเปียนชิเปงักเขาเอาถานน้งแก้วก่อนเนาะว่าได้ยินข่าวดีเลยคะอันคือน้ำเต็มื้นนี่สิครับต้องนาเข้ามาทำงานเลยน้งแก้วที่หายเพิ่นเอได้อันี้เพิ่มเก็ว่าเสียงหมู่เ็นหนึ่งเลยเป็นเรื่อขนานเห ตั้งแต่ความมาเชรานี่ลุงแก้วเห็นพอดนั่งเลยบอกมึงเลยนี่ล้มึงมาลม่ะเพราะลุงแก้วจังรถล้มอย่นีนี่ล้มล้มผัดเนี่ยมาชนล้มหลังเลยบนกีบเลยเดี๋ยวเบิ่งรถนี่เบิ่งเบิ่งนี่เมื่อเราตื่นใช่ไหมชเต็มเลยเรามาเห็ดเนาะโดยเห็ดครับครับเศร้าก็เต็มเลยสามารถผีก็ได้ครับ ว่าดูกแก้วก็เลยเห็นในความขยันของน้องเพคนเด็กว่าให้โอกาสน้องน้ำใช่เนาะดอยแล่บ้านนี้น้องมากับพ่อไม้เนียน้องจับพ่ากับพ่อไม้เดียวน้องเทนี่ยันบ็ได้ให้มาอยู่นำ้ำเนี่ยนี่ตาเปลี่ยนัน่นอโอ้ปุปปเป็นตาเลยสัสเพราะว่ามันเสียชื่อเสียงหมู่บ้านเขาได้ดอยหมู่บ้านนี่ต้องมีแต่คนดูคนมัน<ด>คนขนยันด,ยดยอยอาจชืให้นน้องน้ำ กับน้องหมายได้มาอยู่กับพ่อเพิ่นคันพ่อเพิ่นเปลี่ยนแปลงคันว่าเพิ่นอยางมาอยู่ลูกน้ำเต้ากันเนาะต้องเอาแต่คนจักคว่บ้านใช่ไหมซัมพอบ้านเนี่ยลุงแก้วนี่กับพี่น้องว่าเป็นหูเป็นตาซอยกันเด้ดยบุคลากรเนยลุงแก้วก็เห็นดีเนาะโดยเห็นดีเอาน้องน้ำมาอยู่นะให้ต้องเทอยู่กับพ่อแมนปุตติก็รู้ว่าใส่มาจูงกันเองเนาะ บ่อเล้ยเราเราเศร้าเหล่าเลยนะไปเศร้ากันนั่นเลเศร้าเศร้าเหล่าย่านณันบ่อเลี้ยลุลุแล้วเสียหายเลยฝันกำลังติดลิบกำลังติดลิบเลเนาะย่าณเราบอกญาณเราเนาะเราบอกแล้อยู่ว่าบ่ให้ตีห้อย่างกันแล้วโบพักยาหัวยาแล้วว่ะปล่อยน้าไปว่ะปล่อยรัสก่อนเนาะแม่ปล่อยไปแต่ขันเนี้ยว่าคขา่าถึอจะไปเฮ็ดพิษเห็นอยังกะผมมีเงินกะป้าไอ้เพิ่นเข้าไปดัดจันดานเท่านั้นแหละ เผ้าอผ้าแ่งตัดสีได้เป็นเป็นเลนนเล็กเลเล็กผ้าผ้าขี้เหร่ยวก่อเพาะว่าเขาเขาจะไปก็บไงอีเหมือนเขาไปเก็บได้เลยเทั้งาษอาวปูนหาสทบพอเนาะก่เนาะเกินพออีกเนาะหาเนาะเนกระดกอะไรเราจะพออยู่เล็กกับพอะเรือแต่ทิมเนอรไม่แด้ชื่อมาให้เจ้าทิมเนอร์ซองแล้วก็จบกันนี้เนาะ ้าจนเดชีแจ้งอีกเแคน uh ่นึงเพราะว่าไปหาหมอมาแล้วหมู่บ้านนี่มีคําตอบมาอลไรเรื่องลูกแล้วกับเรื่องเฮือนว่าฮัศยุทธก่อนมือใดเชอญซาเป็นทอดมือใดอะนะเดสีนั่งล้มกันกับลูกแก้วบัดรบัตรผักกินข้าวเที่ยงก่อนซาที่เราเนาะให้ลูกแก้วเพิ่นเบิ่งเรียอมางานก่อนคลิปนี้ก็นจะได้ขอจบคลิปก่อนเนาะลูกแก้วเนาะสบายดีเนาะโสบายดีออาเอาเอาเอาถน้อยจะเล่น้อรไปให้ลูกแก้วเพิ่นเร่องก่อนเนาะเนาะไป อ่ะไปชิปกันอ่าเดี๋ยวพอโ,โตอ่าจบชิปก่อนพี่น้องเอ,งเอง๋นาะอ่าโอ้อ่าน้องน้ำครับน้องอ่าน้องไม้ครับลูกเปิ้ลอาญุพุ่นเดี๋ยวสีล่มกันพี่น้องเอ,งเอง๋น้อพี่ชิปก่อนพี่น้องชิปนี้ก็ได้เอาเฮพี่น้องเองเนาะ สบายดีเดอ้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ชิได้ขอตัวปิดคลิปหรือว่าจบคลิปลงกระเพาพี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และเบิง่งบุกหามกดซนาให้หน่เด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ชิได้กล่าวคำ่าสบายดีพี่น้อง,บบงบสบายดี